สวัสดีครับ พบกับผมโจโจ้เที่ยวทั่วไทย ท่องเที่ยวไปด้วยกัน วันนี้มาทำไข่เจียวหอมๆรับประทานกันครับ มาดูกันว่าเราใส่อะไรลงไปบ้าง ก่อนอื่นเราเตรียมไข่ 2-3 ฟองนะครับ กระเทียมหรือหอมแล้วแต่ใครที่ชอบ ซีอิ๊วขาว น้ำเปล่า 1 ช้อนชา และก็ที่ขาดไม่ได้คือน้ำมันพืช ใส่ส่วนผสมของซีอิ๊วขาวและก็หอมที่หั่นไว้แล้ว ลงไปในไข่และตีให้เข้ากัน ตั้งกระทะให้ร้อน เมื่อร้อนได้ที่แล้วเราก็เจียวไข่กันเลยครับ
สองดาวพร่างพราวในสายตา เรื่องเธอที่บอกทับใจฉัน
ส่วนน้ำ 1 ช้อนชานั้น ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ บางครั้งเราก็ใส่เพื่อให้ไข่มันมีความนุ่มนะครับ ไม่เกิดความแห้งหรือแข็งจนเกินไป หากใครต้องการที่จะให้ไข่มีความนุ่มฟูมากกว่าเดิม ก็อาจจะใส่ในส่วนของน้ำมะนาว หรือไม่ก็น้ำส้มสายชูสักเล็กน้อย ก็จะทำให้ไข่นั้นนุ่มฟูน่ากินมากขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับไข่และก็พะแนงหมูมากินข้าวร้อนๆด้วยกันครับ ฝากติดตามช่องโจโจ้เที่ยวทั่วไทยด้วยนะครับ หากชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้ได้รับชมกันต่อไป
เธอในใจ ไม่เคย